โอเคท้องฟ้าก่อนเลย
ดังๆเลยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าอลิชานะคะ
สวัสดีครับเฟรนด์พีระกฤตย์ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มากับงานเนาะ
ใช่ วันนี้ก็เราสองคนก็เป็นตัวแทนถือป้ายงานเนอะในหน้าขบวนครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างถือว่าแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า
อันนี้ก็ ใช่
เอ่อได้รับเกียรติ
ได้รับเกียรติใช่ครับ
งานยิ่งใหญ่ขนาด
เนาะ
เป็นงานแรกของท้องฟ้าเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเข้าปีหนึ่ง แล้วก็
นี่อยู่ปีสี่แล้วก็เป็นงานแรกเช่นกันครับ
อ่า
เพราะว่าไม่ได้ทำมาหลายปี
ใช่เพราะว่าหายไปหลายปีก็รู้สึกดีใจนะครับที่กลับมาจัดแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างที่บอกไปว่าแบบเราได้เป็นเหมือนตัวแทนเนอะในการแบบถือป้ายเข้างาน
เป็นไงวันนี้อากาศร้อนมากสองคน
ร้อนครับ สู้ครับ
เต็มที่ค่ะ
วันนี้อ่าไหนเล่าธีมของจุฬาให้เราฟังนิดนึงสิคะวันนี้มามีอะไรบ้าง
โอ้วันนี้จุฬานะครับผมก็ จริงจุฬา Unity เนอะอะไรนะ
Unity ใช่
Sustain
Sustainability
Sustainability ใช่
เราอยากให้แบบว่าเอ่อกิจกรรมครั้งนี้เนาะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในฐานะที่แบบว่าเป็นเด็กปีหนึ่งและปีสี่
อ่าใช่ก็ความจริงกิจกรรมฟุตบอลมันก็คือการแบบสานสัมพันธ์เนอะระหว่างสองมหาลัยแล้วก็ความจริงก็ในมหาลัยกันเองด้วยเพราะว่านี่ก็แบบ ไม่เคยเจอหลายๆคนที่แบบว่าทำงานนี้ก็แบบมาเจอกันในงานนี้ก็ได้มารู้จักกันเป็นแบบพี่น้องร่วมมหาลัยเดียวกันรวมถึงกับรู้จักเพื่อนๆที่ธรรมศาสตร์ด้วยก็แบบเหมือนมีกิจกรรมนี้ก็ดีครับได้แบบรู้จักคนมากขึ้นใช่
ใช่ แล้วก็มันก็จะมีการแบบขับเคลื่อนสังคมในด้านต่างๆด้วย ก็หวังว่างานนี้เนี่ยจะทำให้สังคมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
อ่าค่ะแล้วอย่างฟุตบอลเนอะเดี๋ยววันนี้เรายังไงคะเราจะเชียร์กันแบบไหนเอ่ย
เราเชียร์ทีมจุฬาอยู่แล้วครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะบอกเลยทีม
ทีมจุฬาอยู่แล้วค่ะ
กี่ลูกดีคะวันนี้
จุฬา อะไรนะครับ
กี่ลูกดี
สัก
อืม
จริงสักสามเลยกันครับเบาๆไปก่อน
สามสี่
สามเท่าไหร่สามสามศูนย์
สาม สามสู่เอ้ยเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวว่าลองดู
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ฝากดีกว่าค่ะฝากว่าเผื่อใครแบบว่าเอ่อวันนี้เราดูมีไลฟ์ด้วยเนอะแล้วก็ยังสามารถที่จะมาได้
ใช่ ใช่ครับก็ฝากทุกคนนะครับตอนนี้นะครับผมก็คิดว่ายังเข้างานได้นะครับผมก็ซื้อบัตรซื้อเสื้อทีมจุฬานะครับเสื้อสีชมพูนะครับผม
เสื้อสีชมพู
มาเชียร์ทีมจุฬากันนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็ ดูไลฟ์ได้
ดูไลฟ์ทาง เอ ไอ เอส Play ค่ะ
ใช่ครับ
เราขิงหน่อยนะเราขิงทีมธรรมศาสตร์นิดนึงนะ
ได้ครับ ก็ฝากถึงทีมธรรมศาสตร์นะครับวันนี้อาจจะต้องเตรียมทิชชู่ไว้นะครับเพราะว่าอาจจะต้องร้องไห้เพราะว่าแพ้ทีมจุฬา
เออ เดี๋ยวให้ทีมจุฬาแบบหลับตาเล่น
อุ๊ย มัดมือเล่นอะไรอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝากผลงานไปพี่เฟน
อ่ะถ่ายรูปค่ะ อ่ะเมื่อกี้ทีมนั้นเขาทำรูปลูกบอลไปเราทำรูปอะไรดีคะ
อะไรดี
เรามีรูปอะไรอ่ะ
ทำอะไรดีอ่ะ victory นะชนะนะเราจะชนะ